ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับครูโบอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องตัวคูณและตัวคูณร่วมต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูโบมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูนะคะจะให้เด็กๆทำนะคะคือ 1. ให้นักเรียนนะคะออมเงินตามที่นักเรียนต้องการนะคะแต่ต้องเป็นจำนวนที่เท่ากันทุกวัน โดยใช้เวลา 30 วัน 2. โดยให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะคะ2คน โดย 2 คนเนี่ยจำนวนเงินที่ออมเนี่ยต้องไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นคนที่ 1 ออมวันละ 5 บาท คนที่ 2 ออมวันละ 10 บาทนะคะ ทุกวันจนครบ 30 วันนะคะ 3. เมื่อครบ 30 วันแล้วนะคะ ให้นักเรียนหาตัวคูณร่วมของจำนวนเงินที่เก็บออมค่ะ ค่ะตัวอย่างของครูนะคะ ก็คือสมมติครูกับครูอ้อมนะคะ จับคู่กันนะคะ เก็บเงินครูโบนะคะ เก็บวันละ 5 บาท ส่วนครูอ้อมนะคะ เก็บวันละ 10 บาท เป็นจำนวน 30 วันนะคะ ซึ่ง จำนวนในแต่ละวันนะคะจำนวนเงินต้องเท่ากันทุกวันนะคะ มาดูตัวอย่างของครูโบนะคะครูโบเก็บวันละ 5 บาท วันที่ 1 นะคะจำนวนเงิน 5 บาท ยอดสะสม 5 บาท วันที่ 2จำนวนเงิน 5 บาท ยอดสะสม 10 บาท วันที่ 3จำนวนเงิน 5 บาท ยอดสะสม 15 บาทนะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ 30 วันนะคะ ส่วนครูอ้อมนะคะ วันที่ 1จำนวนเงิน 10 บาท ยอดสะสม 10 บาท วันที่ 2จำนวนเงิน 10 บาท ยอดสะสม 20 บาท วันที่ 3จำนวนเงิน 10 บาท ยอดสะสม 30 บาทนะคะครูอ้อมก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 30 วันนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูตัวคูณร่วมของครูโบและครูอ้อมนะคะ ระหว่างครูโบเก็บ 5 บาทครูอ้อมเก็บ 10 บาทนะคะ ตัวคูณร่วมของครูโบและครูอ้อมคือ 10 20 30 40 นะคะ ซึ่งจุดๆนี้หมายความว่ายังไม่หมดนะคะ ยังมีไปอีกเรื่อยๆนะคะครูก็ขอยกตัวอย่างเพียงคร่าวๆนะคะ และนักเรียนนะคะ เก็บครบ 30 วันแล้ว อย่าลืมจับคู่หาตัวคูณร่วมนะคะ แล้วเตรียมนำเสนอคุณครูและเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูโบก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ